ชบา you are so lucky ที่ไม่ต้องเป็นเพื่อนกับคนแบบนั้นแล้วรู้ไหม
ใช่ เราเพื่อนอะไรแบบนั้นมาทิ้งของให้แบบนี้ได้ไงใช้ไม่ได้เลยอะแล้วทิ้งอะไรวะเนี่ย ว้ายมาสคาร่ารุ่นใหม่แล้วไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่ใช่อินซูลินค่ะ
อ๋อ
อินซูลินเนาะนี่ของสำคัญ
ไม่ต้องไปสนนะคนแบบนั้นอะ พวกเราไม่หนีไปไหนแน่ๆ You'll always have us by your side
แล้วเมื่อกี้ที่บนเครื่องอะคะ
ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็ที่พี่วิ่งกันไปข้างหลังไม่ไม่
เพื่อนกันตลอดไป
Friends forever.
Friends forever
อุ้ยแป๊บหนึ่งนะคะฮัลโหลค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ลูกเรือที่ช่วยผู้โดยสารบนเครื่องเองค่ะ
อุ๊ยใครอะ
โปลิส
โปลิส
Oh.
โอ้หรือว่าเขาจะโทรมาชื่นชมเราสามคนที่ช่วยเหลือผู้ โดยสารอะ
Yeah, yeah. ฝากบอกคุณตำรวจด้วยนะคะว่าทีมมาเรียยินดีช่วยเสมอ
ค่ะคุณตำรวจฮะ ผู้โดยสารตายแล้ว ตอนนี้เราสามคนเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
What? Oh my God, Shaba, why did you do that?
อะไรนะพระเจ้าชบาเธอทำแบบนั้นทำไม
I told you not to overdo it.
พวกเราบอกเธอแล้วนะชบาว่าอย่าทำเกินกว่าเหตุ
And look what you've done.
และดูสิ่งที่เธอทำสิชบา
And now he's dead.
ขี้แตกเขาตายห่าแล้วชบา
เฮ้ย เฮ้ยเราไม่ได้พูดคำหยาบขนาดนั้นอะ
อ๋อ
It's all your fault, Shaba.
มันคือความผิดของเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับพวกเราสองคนเลยนะชบา
ไหนบอกว่าเราทีมเดียวกันไงคะ ไม่เป็นไรหรอกแต่ไม่ได้มีใครโทรมาไง ดูสิมันมีใครโทรมาไหม
Oops, we did it again.
พวกหน้าวายหลังหลอก ทำเป็นหวังดีแต่ที่จริงอ่ะ ก็ประสงค์ร้าย ทำตัวแบบนี้ ไม่เหมือนเพื่อนเก่าฉันหรอก ถึงหน้ามันจะเละแค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่นิสัยแย่ไม่เคยตอแหลฉันแบบนี้ ไม่เหมือนพวกแกสองคนที่บอกว่าเป็นเพื่อนแต่พอถึงเวลาก็เอาตัวรอด ชบาว่าเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
นี่คือจะบอกว่า
ใช่ค่ะชบาขอ
โอกาสเหรอคะที่จะทำงานต่อที่นี่เหรอ พี่เสียใจด้วยนะคะที่น้องไม่ใช่ Porn Airlines Cabin Crew
ไม่ไม่ใช่ค่ะคือจะขอลาออก I quit
โอ้จะมาขวิดอะไรคะหนูผ้าแดงก็ไม่มี
No quit ออก
พี่ตัดสินใจแล้วค่ะ น้องต้องกลับบ้าน
บายบาย
คือกูลาออกไง กูลาไปห้ารอบแล้ว
และมาทำกันอย่างนี้คืนนี้ฉันคงจะ jet lag พบกับใครที่เคยจะมาทำเอาใจแตกไล่กันอีกนิ เข้ามาที่ jet like that Come on baby คืนนี้ฉันคงจะ jet lag Jet lag jet lag เห็นเธอแล้วทำน้ำลายแตก Jet lag jet lag You make me feel like jet lag Jet lag jet lag เห็นเธอแล้วทำน้ำลายแตก